สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะพามาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้วัยรุ่นชอบมากวิ่งอยู่บนท้องถนนเยอะมากหวานจะบอกให้ คันนี้เลยค่ะกับน้องแจ๊ส GK เครื่อง 1.5 ตัว S เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้เป็นปี 15 ด้านหน้าดูได้เลย ตัวนี้จะเป็นขลิบแดงนะคะ แล้วก็ไฟเป็นไฮโดรเจนแล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะล้อเป็นขอบ 15 แม็กรมดำมาให้นะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องภายใน เดี๋ยวหวานจะพาไปดูภายในกันว่ามีอะไรบ้าง ดูด้านในกันเลยนะคะพี่ส่วนตัวนี้นะคะเป็นปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ โหมดต่างๆ เข้ามาด้านในนะคะ ตัวนี้จะพวงมาลัยยังไม่มีมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่170,000นะคะรถปี 15 ถัดมาเป็นหน้าจอ Kenwood นะคะ เป็นตัว touch screen ให้เลย พวกปรับแอร์ปรับพัดลมต่างๆ ยังเป็น manual อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ภายในของเราจะเป็นเบาะหนังดำนะคะเดี๋ยวให้ช่างกล้องแพนให้ดูว่าเบาะหนังเป็นสภาพยังไงรถปี 15 สภาพสวยมาก เจ้าของเก่าดูแลรถดีนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะด้านหลังนะคะพี่ไม่มีแตกลายงานเลยเนาะมาส่วนด้านหลัง เดี๋ยวหวานพามาดู ตัวนี้นะคะพี่รถแต่งปลายท่อมานะคะเป็นปลายท่อแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุด เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ตัวนี้ที่ติด RS เขาติดเฉยๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเดี๋ยวหวานพาดูภายใน ตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะพี่เปิดรูข้างในกันเลย อันนี้เป็นห้องเก็บสัมภาระนะคะ นี่เดี๋ยวหวานจะเก็บไว้ให้อีกนะพับเรียบได้พี่ เวลาใครขายของนะคะ หรือไปแคมป์หรือต้องการบรรทุกของเยอะๆหวานก็แนะนำเลยให้พับเบาะเรียบไปเลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว เดี๋ยวมาดูล้ออะไหล่ยางอะไรกัน ตัวนี้จะเป็นพวกแม่แรงนะคะ ที่ติดมากับรถให้ล้ออะไหล่เราล้ออะไหล่มาพร้อมเลยคันนี้สำหรับนะคะใครมองหารถคันนี้อยู่ผ่อนเบาๆมากเลยค่ะ เพียง 6,000 กว่าบาท ยังไงสนใจนะคะ ติดต่อหวานได้เดี๋ยวหวานทิ้งเบอร์ไว้ให้ ยกหูโทรศัพท์มาเลยพี่ 087 888 4525 นะคะ เดี๋ยวยังไงหวานยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถ โทรมาหาหวานได้นะคะพี่ เจอกัน บ๊ายบาย